สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมรู้ว่านี่คือวิดีโอที่ดิฉันจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งค่ะ คุณผู้ชมคะก็ยังอยู่ที่วิดีโอต่อไปนะคะ คือหยุดไม่ได้ก็ช็อปต่อไปนะคะ คิดว่ามันจะจบตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะ แต่มันไม่จบค่ะวันนี้เราก็ช็อปอีกแล้วนะคะ แต่การช็อปในวันนี้มีสาระมากเพราะว่านี่คือการช้อปปิ้งแนะนำของขวัญปีใหม่นะคะ หรือของขวัญคริสต์มาสจากแบรนด์ fresh นะคะ คือเบสไป fresh มา จริงๆแล้วเบสไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อของอะไรเลยเบสอยากจะได้เทียนหอมจาก fresh คือเบสเห็นในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์แล้วรู้สึกว่าอยากได้เทียนหอมของเขาเพราะว่าเราอะชอบน้ำหอมชอบกลิ่นเพราะแบบของเขาอะหลาย ๆ อย่างคือมันหอมมากเลยจริง ๆ ก็จะไปเอาเทียนหอมแต่พอไปปุ๊บก็หมดนะคะเราก็เลยดูอย่างอื่นลองเล่นนู่นเล่นนี่อะไรแบบนี้ก็เลยเกิดอาการอยากได้นะคะแล้วก็อยากจะซื้อของขวัญอะไรด้วยนะคะก็เลยได้จัดมาในวันนี้นะคะ ซึ่งเซตของขวัญจาก fresh เนี่ยเป็นเซตที่ไปซื้อมาจากสาขา เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะคือไปเดินเล่น แล้วก็จะซื้อเทียนหอมพอไม่ได้เทียนหอม sequence ต่อไปก็คืออยากลองอยากซื้ออะไรสักชิ้นหนึ่งอะไรแบบเนี้ย ลองไปลองมาก็เกิดวิดีโอในวันนี้นะคะผู้ชมวันนี้จะมาเปิดถุงช้อปปิ้งนะคะจากแบรนด์ fresh แล้วก็แนะนำของขวัญเก๋ๆให้คุณผู้ชมได้รู้จักจาก fresh นะคะคุณผู้ชม ซึ่งหลายคนก็รู้จัก fresh อยู่แล้ว fresh เนี่ยเป็นแบรนด์จากประเทศอเมริกานะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นแบรนด์ที่ใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติจากดอกไม้ที่มีอยู่ทั่วโลกเนี่ยมาให้คุณผู้ชมนะคะซึ่งเบสชอบมากๆเลยเพราะทุกอย่างเนี่ยดูกลิ่นหอมแล้วดูแบบเราเป็นคนชอบดอกไม้เป็นคนชอบอะไรที่แบบอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว fresh ก็เลยตอบโจทย์เบสมากเลยนะคะตามชื่อเลยเวลาได้กลิ่นก็คือ fresh มากๆเลยนะคะวันนี้เบสจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งจากแบรนด์ fresh นะคะถุงใหญ่เลยทีเดียวนะคะและให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าของขวัญที่เบสเลือกมา 2 ชิ้นสุดคุ้มมีอะไรบ้างนะคะคุณผู้ชมใครที่เพิ่งไปดูน้องเสนอเป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะรับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะของขวัญเบสได้ห่อมาในกล่องแบบนี้ด้วยนะคะเพื่อความสวยงามเวลาเราแกะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือ Festive Festival ของจริงนะคะคุณผู้ชมอย่างที่เบสบอกคุณผู้ชมไปนะตอนแรกเบสไปหาเทียนหอมแต่ความบังเอิญมันไม่มีเทียนหอมหรือว่ามันหมดไปแล้วหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นมีน้ำหอมไหมเราอยากได้น้ำหอม Cannabis Central อะไรสักอย่างนึงเนี่ยพนักงานบอกว่าไม่มีแล้วน้ำหอมคือค่อนข้างที่จะหมดแล้วเบสคิดว่าเขาอาจจะไม่มีขายแล้วในอนาคตนะน้ำหอมของ fresh ในประเทศไทยนะคะก็เลยแบบว่าไปลองสครับน้ำตาลแล้วรู้สึกว่าสครับน้ำตาลเป็นอะไรที่เราได้ใช้แน่นอนแล้วไปเจออันเล็กๆก็เลยแบบขอลองหน่อยถ้าแบบว่าชอบก็คือจะลองซื้ออันเล็กมาใช้แต่มันไม่จบเพียงเท่านั้นคุณผู้ชมจริงๆแล้วสครับน้ำตาลราคา 980 บาทโดยประมาณหรือ 990 เนี่ยจริงๆมันก็ควรจะจบที่สครับแล้วใช่ไหมแต่ดิฉันก็คือไปต่อค่ะคุณผู้ชมวันนี้เบคก็เลยมาเปิดถุงของขวัญจาก fresh ที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมนะคะว่า 2 เซตนี้คือคุ้มมากแม่คุ้มเกินคุ้มนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวไปเริ่มที่กล่องแรกเลยนะคะกล่องแรกเนี่ยเป็นกล่องเล็กๆเบสชอบกล่อง fresh เบสรู้สึกว่ามีความแบบ มีความสวยมีความแบบโอ้ยมีความอลังการมากเลยค่ะในอดีตเนี่ยเบสเคยไปงานที่เขา fresh เปิดทัวร์ที่ประเทศไทยตอนแรกๆเนี่ยนะถ้าเบสจำไม่ผิดเนี่ยผู้ก่อตั้งของ fresh เนี่ยเขาเคยอยู่รัสเซียมาหรือเขาเป็นคนรัสเซียอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วเขาก็เลยไปย้ายไปอยู่ที่อเมริกานะคะแล้วก็ fresh เนี่ยเป็นแบรนด์ของอเมริกาเมื่อก่อนมันจะมีครีมอยู่อันหนึ่งเป็นเอ็มเป็นครีมอะไรไม่รู้ที่ต้องให้บาทหลวงกวนรู้สึกว่า ปังมากแม่นะคะก็เดี๋ยวแกะให้คุณผู้ชมดูนะคะผูกโบมันสวยมากไม่ประทับใจการผูกโบเขามากเลยนะคะก็แกะง่ายอะไรง่ายนะคะออกจากกล่องก็จะเป็นอะไรประมาณแบบนี้นะคะคุณผู้ชม โอเคแล้วก็อันนี้เป็นเซตแรก ฉีดน้ำหอมมานะคะก็ติด fresh มาแบบนี้รู้สึกว่าแบบ แกมัน Festive Festival มากๆเลยอะนะฮะก็แกะเบาๆนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเราสามารถเก็บกล่องได้นะคะ โอเคคุณผู้ชมคะเซตแรกเป็นเซตนี้เลยค่ะ นี้เลยคุณผู้ชมจริงๆแล้วเบสเนี่ยอยากจะซื้อสครับน้ำตาลอยู่แล้วนะคะซึ่งเราก็กะว่าจะซื้อแค่สครับน้ำตาลแล้วพนักงานเราบอกว่าโอเคงั้นเอาเซตนี้ไปดีกว่าเพราะเซตนี้เนี่ย3ชิ้นอยู่ที่ราคา 2,440 บาทแล้วก็ได้รับส่วนลดอีก 10% ก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นก็เอาเป็นเซตมาละกันเพราะยังไงทุกอันมันก็ได้ใช้อยู่แล้วนะคะซึ่งในเซตนี้มีอะไรบ้างโบก็คือมาแบบนี้นะคะในเซตนี้มีของ3ชิ้นด้วยกันเดี๋ยวเบสจะลองแกะมาให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะ โอเค ในเซตนี้ก็ประกอบไปด้วยแน่นอนค่ะคุณผู้ชมครับ Sugar Face Polish อันนี้นะคะเป็นสครับน้ำตาลตัวดังของเขาเลยนะคะคือจริงๆเบสไปลองตัวนี้เบสบอกว่าเอออยากได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวแต่พนักงานบอกว่าเดี๋ยวมีเซตแนะนำก็คือเซตนี้เป็นเซตที่คุ้มกว่าก็เลยแบบว่าโอเคงั้นเอาเซตนี้ก็ได้นะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คือ Fresh Rose เป็น Rose Deep Hydration Sleeping Mask นะคะตัวนี้เคยลองแล้วรู้สึกชอบมากๆเลยนะคะซึ่งสองฝั่งก็จะมีฝั่งที่เป็นครีมกับฝั่งที่เป็นเจลปิดแยกมานะคะเบสคิดว่าอันนี้เบสต้องได้ใช้บ่อยแน่เพราะเบสเป็นคนชอบมาร์กหน้ามากคือบางครั้งแบบคิดอะไรไม่ออกก็คือมาร์กหน้าแล้วก็นั่งทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็ทา sleeping mask อะไรแบบนี้นะคะซึ่งอันนี้ก็มาในปริมาณน่าจะข้างละ15 กรัมนะ ก็คือโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ โอเคนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ Firming Overnight Mask นะคะก็อย่างนี้เลยค่ะเป็น Overnight Mask เบสชอบมาก Overnight Mask คือว่าบางครั้งเวลาสมมุติว่าเราขี้เกียจทาครีมเราก็ทา Overnight Mask นะฮะซึ่ง3อันนี้เนี่ยถ้าสมมติคุณผู้ชมซื้อแยกๆเนี่ยเบสคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ราคาประมาณแบบว่า 3,000 กว่าบาทอะแต่ว่าถ้าคุณซื้อแบบนี้อะคุณก็จะได้แบบ ได้ sample ข้างใต้ใหม่2อันตรงนี้อะคือแบบ คุ้มกว่านี้ก็ไม่มีแล้วอะ เดี๋ยวไป sample ก็คือเป็น คาบูชะแล้วก็เป็น soy cleansing นะคะก็มาในไซส์ขนาดเล็กๆที่เบสคิดว่ายังไงก็ใช้หมดอะถ้าเบสคิดว่าเบสซื้อไซส์ใหญ่มาเนี่ยเบสใช้ไม่หมดแน่นอนเบสคิดว่าไซส์เล็กแบบนี้แหละมันเหมาะสำหรับเบสแล้วแล้วเราเป็นคนที่แบบช้อปปิ้งทุกวันตลอดเวลานะฮะเพราะฉะนั้นแล้วการซื้อเซตเล็กๆแบบนี้เป็นเซตที่แบบคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดสำหรับเบสแล้วนะฮะเบสก็เลยแบบโอเคงั้นก็ซื้อมาเลยดีกว่านะฮะแล้วก็พอซื้อเซตนี้ก็ได้ลดราคาแบบ 10% นะคุณผู้ชมเบสก็รู้สึกว่ามันยิ่งคุ้มกว่าเดิมไปพอลด 10% นะคะในราคาเป็นแบบเซตแบบนี้คือถูกแล้วแล้วพอลดอีก 10% เนี่ยมันก็ยิ่งถูกกว่าเดิมอีกก็รู้สึกว่า อะไรจะขนาดนั้นนะคะ ส่วนอีกอันนึงค่ะมาในกล่องใหญ่เหมือนกันนะคะ ผูกโบสีแดงมาเลยชอบมากโบนะคะ ก็แกะโบออกมา พนักงานเคาน์เตอร์พวกนี้ก็ถูกผูกโบเก่งเก่งเก่งมากนะคะ ก็ ให้คุณผู้ชมดูนะคะ นี่ค่ะ fresh แบบนี้เลยนะคะ แกะออกมาปุ๊บมันกล่องรองเท้าเหรอคะคุณผู้ชม ข้างในก็ติดสติกเกอร์มาแบบนี้นะคะ คือน้องพนักงานนี่โหเก่งมากผูกเก่งมาก แล้วก็แบบห่อแบบอะไรแบบดีมากอะขอบคุณมากนะคะ fresh สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ข้างในก็จะมาเซตนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเป็นเซตในส่วนของ rose ไม่รู้สึกว่าทุกคนรู้ดีว่า rose เนี่ยเป็นตัวที่ดีแล้วก็ตัวที่ชูโรงเขาเลย เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้ที่เป็น rose ตัวนี้ที่เป็นโทนเนอร์ของเขาเนี่ยสามารถเอา กุหลาบเขาเนี่ยมามาร์กหน้าได้นะคะ ซึ่งในเซตนี้เนี่ยประกอบไปด้วยfacial toner นะคะ Day and Night Hydrate อันนี้เป็น Day and Night Hydration Set นะคะ เป็น Rose Deep Hydration Sleeping Mask เป็น Rose Deep Hydration Face Cream นะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของโทนเนอร์นะคะ เซตนี้มาในราคา 2,140 บาท คือตัวนี้ตัวเดียวก็คือน่าจะแบบ 900 แล้วอะ1,100แล้ว แล้วที่เหลือคือแบบ คือเขามีขายไซส์จริงของเขานะ ที่เขาเอามาให้คุณผู้ชมในเซตนี้เนี่ยไม่ใช่แบบว่าโมเมแบบว่าทำขึ้นมาเองนะคะคุณผู้ชมก็ทุกอันมีขายนะคะ โอเคค่ะ มันทำคุณผู้ชมฉันตัดแล้วมันเกิดอุบัติเหตุนะคะ มีทำ โอเค ในเซตเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะคะ ก็มาในแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมก็มีโทนเนอร์หนึ่งอันนะคะ โทนเนอร์หนึ่งอัน แล้วก็เมื่อกี้ที่เป็นsleeping mask นะคะเหมือนกัน แล้วก็มี facial cream ด้วยนะคะ โอ้โห อันนี้แบบว่าได้ใช้แน่นอนนะคะ ซึ่งปริมาณที่มา facial cream คือ 30 กรัมเลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้สึกว่าอันใหญ่มันจะ 50 กรัมนะ ก็คือเกินครึ่งของอันใหญ่แล้วก็มาในราคาแค่ 2,140 บาท รู้สึกว่า fresh ทั้ง 2 เซตนี้เป็นเซตที่คุ้มมากๆ แล้วเป็นรู้สึกว่าคนทุกคนได้ใช้แน่นอนนะคะ เป็นทั้งสครับเป็นทั้งมาร์กแล้วก็เหมือนเป็นแบบบำรุงเลยอ่ะคุณผู้ชมก็เก๋มากเลยนะคะ ก็ไปซื้อที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วไปรู้สึกว่าการบริการของสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวไม่ไปทุกครั้งคือไปประทับใจทุกครั้งแล้ว happy มากเขาไม่ค่อยบังคับเราซื้อแต่เขาจะแนะนำในสิ่งที่แบบมันคุ้มค่าสิ่งที่แบบดีกว่านะคะ ซึ่งรู้สึกว่าทั้งเซตนี้แล้วก็เซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่เบสอยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยรีบไปตามเลยนะคะ ก่อนที่มันจะหมดนะคะ เซตนี้อยู่ที่ราคา 2,440 บาทนะคะ ได้มาร์ก2อัน แล้วก็ได้สครับ1อันนะคะ แล้วเซตนี้อยู่ที่ราคา 2,140 บาท ได้มาร์กอันนึงได้มอยเจอไรเซอร์อันนึง แล้วก็ได้โทนเนอร์อันนึงนะคะ2เซตนี้คุ้มมากเลยค่ะ ทั้งหมดที่ทั้ง2เซตนี้อยู่ที่ 4,580 บาท ซึ่งเบสรู้สึกว่ามันคุ้มมาก เพราะถ้าคุณซื้อ2เซตนี้เดี่ยวๆเนี่ยก็น่าจะราคาประมาณแบบ 7,000 กว่าบาทแล้วอะแล้วนี่ 4,580 บาท คุณได้ลดอีก 10% คุณผู้ชมมันจะไม่คุ้มได้ไงนะฮะ แต่เรื่องของส่วนลดเนี่ย 10%เนี่ยคุณผู้ชมต้องถามที่เคาน์เตอร์เองนะคะ วันนี้ที่ไปซื้อเนี่ยไม่ได้ลด แต่วันนี้คุณไปซื้อคุณอาจจะไม่ได้ลดนะคะ นอกจากของแล้วนะคะคุณผู้ชมเขายังให้ของแถมเป็นมาเยอะแยะมากมาย ซึ่งมันก็คือตาม step ที่ซื้อเนาะ เดี๋ยวเบสคุณผู้ชมดูนะคะว่าของแถมเนี่ยไปได้อะไรมาบ้างนะคะ คือตาม step แหละ นะก็ไหนคุณผู้ชมดูน้องน่ารักมากให้เลือกของแถมว่าแบบอยากได้อะไรอยากได้อะไรที่แบบอยากไปใช้แล้วแบบไม่เคยใช้หรือเปล่านะคะให้คุณผู้ชมดูเป็นซองๆก่อนคือเบสก็ไม่รู้ว่าไปได้ของแถมอะไรบ้างเพราะตอนที่ไปเนี่ยคือไปให้น้องสาวเป็นคนเลือกของแถมนะคะซึ่งของแถม3ซอง อันนี้นะคะก็จะเป็นLotus Youth Reserve Rescue Mask นะคะ3ซอง อันนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีในส่วนของวิตามินเนกต้านะคะอันนี้ค่ะ วิตามินเนกต้าอันนี้ไม่อยากลองมากเดี๋ยวจะลองใช้นะคะแล้วก็มีเป็นแบบว่าขวดใดๆเอ่ยนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะนี้ มีรส face mask นะคะเรามี hydration mask มี sleeping mask แล้วอันนี้คือเป็นมาสก์แล้วล้างออกเก๋ๆอะไรแบบเนี้ยเวลาเดินทางอะไรก็แบบพกไปได้นะคะแล้วก็มีอันนี้เป็นวิตามินเนกต้านะคะเป็น Go Water นะคะอันนี้คือจับฉลากเราได้มานะคะคือเขาก็มีจับฉลากใดๆเอ่ยอันนี้ไม่รู้ condition ว่าทำไมถึงจะได้จับนะคะแล้วก็มีอันนี้ที่เบสอยากลองแล้วอยากได้มากนั่นคือ Black Tea Kabucha Facial Treatment Essence นะคะอยากได้มานานแล้วเนี่ยได้มา2ขวดเลย2ขวดขวดละ20 ml ก็คือ2ขวดคือ40 ml อ่ะก็คือได้ใช้จนคุ้มเลยก็คือรู้เห็นผลเลยถ้าชอบก็จะกลับไปซื้อแต่ไม่ชอบก็คือจะไม่ต้องเสียดายตังค์นะคะก็พยายามลองไปถามเขาดูนะคะแล้วก็คนที่บริการเราก็บริการอย่างเต็มที่แล้วก็จริงใจมากๆคือไม่แบบว่าซื้อไปเลยซื้อไปเลยคือให้เราตัดสินใจเองว่าเราชอบอะไรแล้วก็แนะนำในสิ่งที่คุ้มค่าและคุ้มราคาให้กับเบสจริงๆก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ได้ไปช้อปปิ้ง fresh ในวันนี้นะคะแต่ยังมี fresh เซตอีกหลายอันนะคะที่คุณผู้ชมสามารถไปดูได้นะคะยังไงตามถ้าเบสมีลิงก์อะไรก็ตามที่ซื้อได้เบสจะลิงก์คุณผู้ชมข้างล่างนะคุณผู้ชมสามารถไปซื้อได้ใครที่ไม่สะดวกไปที่สาขานะคะแต่ใครที่สะดวกไปสาขาเบนไม่แน่ใจว่ามีสาขาไหนบ้างถ้าจะไม่ผิดรู้สึกที่จะมี M Quartier แล้วก็สาขา เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะวันนี้เบนไปสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวเบนไปช้อปปิ้งที่นั่น happy และมีความสุขมากค่ะคุณผู้ชมเพราะเรายังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะอย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านของเราเนี่ย warm and ขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะเพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบเราเจอกันใหม่คราวหน้าลาไปแล้วสวัสดีค่ะ